การกรอก หมวดที่ หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป เลือกเมนู เลือกหมวด คลิกเมนูย่อย หมวดที่ หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป จะปรากฏเมนู Input และเมนูประเมินตัวบ่งชี้ด้านซ้ายมือ จากนั้นให้คลิกในแถบเมนู Input จะปรากฏรายการข้อมูลที่ต้องบันทึกได้แก่ อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร อาจารย์ประจำหลักสูตร อาจารย์ผู้สอน สถานที่จัดการเรียนการสอน ส่วนในแถบเมนูประเมินตัวบ่งชี้ จะปรากฏตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารจัดการหลักสูตร ตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรที่กำหนดโดยสกอ การบันทึกอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ให้นำข้อมูลมาจาก มคอ เจ็ด หมวดข้อมูลทั่วไป ให้คลิกเครื่องหมาย drop down list ใต้หัวข้ออาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร วงเล็บ มคอ สอง พิมพ์ชื่ออาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรที่ต้องการค้นหา โดยค้นหาด้วย ชื่อ สกุล ตำแหน่งทางวิชาการ วุฒิการศึกษา เมื่อพิมพ์ชื่ออาจารย์เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกเมาส์บนที่ว่าง ชื่อสกุลของอาจารย์จะปรากฏใต้ตาราง ให้ติ๊กเครื่องหมายถูก หน้าชื่ออาจารย์ เพื่อเลือกเป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร และกดเครื่องหมาย drop down list เพื่อปิดตาราง ดำเนินดำเนินการเพิ่มรายชื่ออาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ลักษณะเดียวกันนี้ให้ครบทุกท่าน เมื่อได้รายชื่ออาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ครบตามที่ต้องการแล้ว ให้กดที่ปุ่มเพิ่ม เพื่อบันทึกเป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรตาม มคอ สอง รายชื่อของอาจารย์จะปรากฏอยู่ในตารางด้านล่างนี้ หากหลักสูตรใดที่อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรในปีการศึกษาที่ประเมินตรงกับในมคอ สอง โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงรายชื่ออาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกหน้าชื่ออาจารย์ แล้วกดปุ่มสีแดงเพื่อบันทึกเป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ณ สิ้นปีการศึกษาที่ประเมิน รายชื่ออาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ณ สิ้นปีการศึกษาที่ประเมิน ก็จะปรากฏในตารางนี้ กรณีที่อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรมีการเปลี่ยนแปลง สามารถเพิ่มรายชื่อในส่วนของอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ณ สิ้นปีการศึกษาที่ประเมิน ในตารางนี้ได้เลย ซึ่งการดำเนินการนี้ใช้วิธีเดียวกับการเพิ่มชื่ออาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ดังที่ดังที่กล่าวมาข้างต้น การตรวจสอบประเภทให้ตรงกับความรับผิดชอบ ในหัวข้อนี้พูดถึงอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร แต่ในหน้าจอจะปรากฏประเภทเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตร สามารถแก้ไขคลิกเปลี่ยนประเภทได้ที่ คลิกเพื่อระบุ ในช่องการรับผิดชอบเลือกเป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร แล้วคลิกอัปเดต ดำเนินการให้ครบทุกท่านเลยนะคะ ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้ว ช่องประเภทจะเปลี่ยนเป็นผู้รับผิดชอบหลักสูตรทั้งสามท่านค่ะ ในกรณีที่อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ตำแหน่งทางวิชาการคุณวุฒิสูงสุดไม่ตรงกับปัจจุบัน ให้แก้ไขโดยคลิกที่ More Info นะคะ ในช่องแสดงประวัติของอาจารย์ผู้รับผิดชอบชอบแต่ละท่าน ระบบจะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมา เมื่อกรอกข้อมูลพื้นฐานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ปิดหน้าต่างนี้ได้เลยค่ะ การบันทึกข้อมูลส่วนแรก การบันทึกประวัติการศึกษาสูงสุด คลิก Drop Down List ประวัติการศึกษา เลือกระดับการศึกษาสูงสุด การบันทึกตำแหน่งทางวิชาการ เลือก Drop Down List เลือกตำแหน่งทางวิชาการที่ดำรงตำแหน่งณปัจจุบัน กรณีที่อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรไม่มีตำแหน่งทางวิชาการ ให้ระบุเป็นอาจารย์นะคะ การบันทึกประสบการณ์การทำการสอน ให้ระบุเป็นจำนวนปีนะคะ เมื่อดำเนินการกรอกข้อมูลครบทุกข้อแล้ว ให้กดปุ่มบันทึกข้อมูลส่วนแรกได้เลยค่ะ การบันทึกข้อมูลส่วนที่สอง คุณสมบัติอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์หลัก สแลช การค้นคว้าอิสระ ให้ดำเนินการสำหรับหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาเท่านั้น ในการบันทึกข้อมูลให้คลิกที่ปุ่ม New จะปรากฏรายการที่ต้องดำเนินการบันทึกดังนี้ ประเภทการเป็นที่ปรึกษา คลิก Drop Down List เลือกประเภทการเป็นที่ปรึกษา ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์หลักหรือการค้นคว้าอิสระ ระบุรายชื่อนักศึกษา ระบุหัวข้อวิทยานิพนธ์การค้นคว้าอิสระ เมื่อดำเนินการกรอกครบทุกช่องแล้ว ให้คลิกปุ่มอัปเดต การเพิ่มข้อมูลใหม่ให้คลิกที่ New เลือกประเภทการเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา ระบุเป็นที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์หลักการค้นคว้าอิสระ ระบุชื่อนักศึกษา ระบุหัวข้อวิทยานิพนธ์การค้นคว้าอิสระ เมื่อดำเนินการกรอกข้อมูลครบทุกช่องแล้วให้กดอัปเดต ให้ดำเนินการลักษณะเดียวกันนี้ให้ครบตามจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบนะคะ การบันทึกข้อมูลส่วนที่สาม ข้อมูลประวัติการศึกษา คลิกปุ่ม New เพื่อบันทึก กรอกข้อมูลรายละเอียดประวัติการศึกษาทุกระดับให้ครบทุกช่อง โดยให้เริ่มกรอกตั้งแต่คุณวุฒิระดับปริญญาตรีไปจนถึงคุณวุฒิระดับสูงสุด เมื่อดำเนินการกรอกข้อมูลครบทุกช่องแล้วให้กดปุ่ม อัปเดต ในกรณีที่หลักสูตรมีข้อมูลตั้งต้นในระบบให้ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง เมื่อต้องการแก้ไขให้กดปุ่ม Edit แล้วกรอกข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน เมื่อดำเนินการแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่ม อัปเดต การบันทึกผลงานทางวิชาการ สแลช งานสร้างสรรค์ ให้หลักสูตรนำข้อมูลมาจาก มคอเจ็ด ในตัวบ่งชี้ สี่จุดสองจุดสาม ที่เป็นผลงานเฉพาะของอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ณ วันที่ได้รับการประเมินเท่านั้น ในการบันทึกข้อมูล ในการบันทึกข้อมูล ให้คลิก New กรอกชื่อผลงานทางวิชาการ เลือกค่าถ่วงน้ำหนักของผลงานทางวิชาการ เมื่อดำเนินการกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้คลิก อัปเดต การเพิ่มข้อมูลใหม่ ให้คลิก New กรอกชื่อผลงานทางวิชาการ เลือกค่าถ่วงน้ำหนักของผลงานทางวิชาการ เมื่อดำเนินการกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้กด อัปเดต ให้ดำเนินการลักษณะเดียวกันนี้ตามจำนวนผลงานทางวิชาการที่ระบุไว้ในตัวบ่งชี้ สี่จุดสองจุดสาม ของอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรตามรายชื่อนั้นๆนะคะ การบันทึกจำนวนบทความของอาจารย์ที่ได้รับการอ้างอิงในฐานข้อมูล ที ซี ไอ และ Scopus ให้ดำเนินการเฉพาะหลักสูตรระดับปริญญาเอกเท่านั้นค่ะ ในการบันทึกข้อมูลให้คลิก New กรอกจำนวนบทความที่ได้รับการอ้างอิงนะคะ ในกรณีที่หลักสูตรไม่มีการอ้างอิงข้อมูลให้ระบุเป็นศูนย์นะคะ แล้วกดอัปเดตค่ะ เมื่อดำเนินการกรอกข้อมูลครบถ้วนทุกหัวข้อแล้ว ให้จัดการปิดหน้าต่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับอาจารย์ผู้รับผิดชอบท่านอื่น ให้ดำเนินการลักษณะเดียวกันนี้ในหัวข้อ More Info ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ด้วยนะคะ การบันทึกอาจารย์ประจำหลักสูตร เลือกหัวข้อ Input เลือกที่หัวข้ออาจารย์ประจำหลักสูตร นำข้อมูลมาจาก มคอเจ็ด ตารางแนวนอนคุณสมบัติอาจารย์ประจำหลักสูตร คลิกเครื่องหมาย Drop Down List ใต้หัวข้ออาจารย์ประจำหลักสูตร พิมพ์ชื่ออาจารย์ประจำหลักสูตรที่ต้องการค้นหา โดยค้นหาด้วยชื่อ สกุล ตำแหน่งทางวิชาการ วุฒิการศึกษา เมื่อพิมพ์ชื่ออาจารย์เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกเมาส์บนพื้นที่ว่าง ชื่อสกุลของอาจารย์จะปรากฏอยู่ใต้ตาราง ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกหน้าชื่ออาจารย์ เพื่อเลือกเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตร และกดเครื่องหมาย Drop Down List เพื่อปิดตาราง ดำเนินการเพิ่มชื่ออาจารย์ในลักษณะเดียวกันนี้ให้ครบทุกท่านนะคะ เมื่อได้รายชื่ออาจารย์ประจำหลักสูตร ครบตามที่ต้องการแล้ว ให้กดที่ปุ่มเพิ่ม เพื่อบันทึกอาจารย์ประจำหลักสูตร จะปรากฏชื่ออาจารย์ประจำหลักสูตรในตารางนี้ หากหลักสูตรใดที่อาจารย์ประจำหลักสูตรในปีการศึกษาที่ประเมินตรงกับในมคอสองโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงรายชื่ออาจารย์ประจำหลักสูตร ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกหน้าชื่ออาจารย์ ให้ครบทุกท่านนะคะ แล้วกดปุ่มสีแดงเพื่อเลือกเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรณสิ้นปีการศึกษาที่ประเมิน รายชื่อของอาจารย์จะปรากฏอยู่ในตารางนี้นะคะ กรณีที่อาจารย์ประจำหลักสูตรมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อ สามารถเพิ่มชื่อของอาจารย์ประจำหลักสูตรณสิ้นปีการศึกษาที่ประเมินในตารางนี้ได้เลย ซึ่งการดำเนินการนี้ใช้วิธีเดียวกับการเพิ่มชื่ออาจารย์ประจำหลักสูตรที่อยู่ในมคอสองที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วค่ะ ในกรณีที่อาจารย์ประจำหลักสูตรมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งทางวิชาการ คุณวุฒิการศึกษา ให้ทำการแก้ไขโดย คลิกที่ More Info ของอาจารย์ประจำหลักสูตรแต่ละท่านเพื่อกรอกข้อมูลพื้นฐานให้เป็นปัจจุบันนะคะ วิธีการแก้ไขให้ดำเนินการเหมือนการกรอก More Info ของอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรที่ได้กล่าวไว้ในข้างต้นค่ะ การบันทึกอาจารย์ผู้สอน ให้ไปที่ปุ่ม Input แล้วเลือกอาจารย์ผู้สอน ให้นำข้อมูลมาจากมคอเจ็ด ในตารางแนวนอนที่เป็นอาจารย์ผู้สอนที่เป็นอาจารย์ประจำ ให้คลิก Drop Down List ใต้หัวข้ออาจารย์ผู้สอน พิมพ์ชื่ออาจารย์ผู้สอนที่ต้องการค้นหา โดยค้นหาด้วยชื่อ สกุล ตำแหน่งทางวิชาการ วุฒิการศึกษา เมื่อพิมพ์ชื่ออาจารย์เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกเมาส์ในพื้นที่ว่าง รายชื่อของอาจารย์จะปรากฏอยู่ใต้ตาราง ให้คลิกเครื่องหมายถูกหน้าชื่ออาจารย์ เพื่อเลือกเป็นอาจารย์ผู้สอน และคลิกเครื่องหมาย โค้ช เพื่อปิดตาราง ดำเนินการเพิ่มชื่ออาจารย์ผู้สอนในลักษณะเดียวกันนี้ให้ครบทุกท่านนะคะ เมื่อได้รายชื่ออาจารย์ผู้สอนครบตามที่ต้องการแล้ว ให้กดที่ปุ่มเพิ่ม เพื่อบันทึกอาจารย์ผู้สอน จะปรากฏชื่ออาจารย์ผู้สอนในตารางนี้ค่ะ การบันทึกสถานที่จัดการเรียนการสอน เลือกที่ปุ่ม Input เลือกหัวข้อสถานที่จัดการเรียนการสอน ในการบันทึกข้อมูล ให้กดที่ปุ่มแก้ไข ระบุสถานที่การจัดการเรียนการสอนของหลักสูตร เมื่อกรอกข้อมูลสมบูรณ์แล้ว ให้คลิกปุ่มอัปเดต เมื่อทำการบันทึกข้อมูลในเมนู Input เรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้คลิกในแถบเมนูประเมินตัวบ่งชี้ด้านซ้ายมือ จะปรากฏรายการตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารจัดการหลักสูตรตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรที่กำหนดโดยสกอ เมื่อคลิกหัวข้อตัวบ่งชี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ให้ทำการตรวจสอบรายการเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรให้ถูกต้องก่อนทำการประเมินทุกครั้งนะคะ เกณฑ์มาตรฐานหลักสูตร พศสองห้าห้าแปด ระดับปริญญาตรีจะระบุจำนวน ห้า ข้อ ระดับบัณฑิตศึกษาจะระบุจำนวน สิบ ข้อ ตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตร พศสองห้าสี่แปด ระดับปริญญาตรีจะระบุ สาม ข้อ ระดับบัณฑิตศึกษาจะระบุ สิบ ข้อค่ะ รายการตัวบ่งชี้อาจจะไม่เรียงลำดับตามหัวข้อตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตร ทั้งนี้ผู้ใช้งานจะต้องตรวจสอบก่อนบันทึกรายการเสมอนะคะ ให้บันทึกผลการดำเนินงานทุกรายการในตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ โดยคลิกที่บันทึกผลการดำเนินงานในแต่ละหัวข้อย่อย เช่น การปรับปรุงหลักสูตรตามกรอบระยะเวลาของหลักสูตรหรือทุกรอบ ห้า ปี กดที่ปุ่มบันทึกผลการดำเนินงานนะคะ จะปรากฏ Text Box สำหรับบันทึกผลการดำเนินงานและรายการหลักฐาน การประเมินตนเองในแต่ละข้อให้ระบุว่าผ่านหรือไม่ผ่านตามเกณฑ์ข้อนั้นๆค่ะ ผลการดำเนินงานให้นำข้อมูลมาจากมคอเจ็ด ในตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ รายการเอกสารหลักฐาน ให้นำมาจากเล่มมคอเจ็ด เช่นเดียวกันค่ะ การทำลิงก์รายการเอกสารหลักฐาน ดำเนินการได้สองวิธีคือ การใช้ลิงก์เอกสาร และการใช้ไฟล์เอกสารนะคะ ในการบันทึกเอกสารโดยใช้ลิงก์ ให้คลุมข้อความให้เป็นสีดำนะคะ ในรหัสเอกสาร คลิกปุ่ม Insert หรือคลิกปุ่ม สัญลักษณ์รูปโลก จะปรากฏหน้าต่างลิงก์ ให้ทำการบันทึกเอกสารนะคะ ใส่ ยู อาร์ แอล ที่ต้องการลิงก์เอกสาร โดยนำลิงก์มาจากระบบ ดี บี เอส ของหลักสูตรนั้นๆนะคะ เมื่อใส่ลิงก์เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่มโอเคค่ะ จะสังเกตได้ว่า หัวข้อเอกสารจะปรากฏข้อความเป็นสีฟ้าและขีดเส้นใต้ ถือว่าลิงก์เอกสารถูกต้องสมบูรณ์นะคะ การบันทึกลิงก์โดยใช้ไฟล์เอกสาร ให้คลุมข้อความให้เป็นสีดำ แล้วกดที่ปุ่ม Insert หรือสัญลักษณ์รูปโลก จะปรากฏหน้าต่างลิงก์เพื่อทำการบันทึกเอกสาร ให้คลิกที่ปุ่ม Browser จะปรากฏหน้าต่างการอัปโหลดเอกสาร การบันทึกไฟล์เอกสารเข้าสู่ระบบ ให้คลิกบวก เลือกอัปเดตไฟล์ จะปรากฏหน้าจออัปโหลดเอกสารใหม่ ให้คลิกที่ปุ่ม Choose File เลือกไฟล์เอกสารที่ต้องการอัปโหลด แล้วกดที่ปุ่ม Open ชื่อไฟล์เอกสารที่จะนำเข้าสู่ระบบจะปรากฏดังหน้าจอนี้ค่ะ แล้วให้ทำการอัปโหลดไฟล์ จะปรากฏไฟล์เอกสารที่นำเข้าสู่ระบบบนหน้าจอนี้นะคะ ให้คลิกถูกตรงหน้าชื่อเอกสาร จะปรากฏรายละเอียดที่อยู่ไฟล์เอกสารที่นำเข้าสู่ระบบแล้วในช่อง ยู อาร์ แอล แล้วดำเนินการคลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ จะสังเกตได้ว่า หัวข้อเอกสารจะปรากฏข้อความสีฟ้าและขีดเส้นใต้ ถือว่าลิงก์เอกสารได้ถูกต้องสมบูรณ์ค่ะ เมื่อดำเนินการกรอกข้อมูลในหัวข้อนี้สมบูรณ์แล้ว ให้คลิกที่ปุ่มอัปเดต ดำเนินการกรอกข้อมูลในลักษณะเดียวกันนี้ให้ครบทุกหัวข้อนะคะ เมื่อประเมินครบทุกหัวข้อแล้ว ให้สังเกตสัญลักษณ์หน้าเกณฑ์การประเมิน หากมีสัญลักษณ์ ติ๊กถูกสีเขียว ถือว่าหลักสูตรดำเนินการครบทุกข้อแล้วค่ะ ห้ามขึ้นสัญลักษณ์สีแดง หรือหากไม่มีสัญลักษณ์ใดๆ หน้าเกณฑ์การประเมิน ให้หลักสูตรดำเนินการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ จากนั้นให้หลักสูตรทำการคลิกบันทึกประมวลผลการประเมิน ระบบจะแสดงผลการประเมินตนเองในแถบเมนูรายงานผลการดำเนินงาน จะปรากฏหน้าจอแสดงผลการดำเนินงานทุกเกณฑ์การประเมินนะคะ พอเลื่อนมาด้านล่าง จะแสดงข้อความผ่านนะคะ ถือว่าหลักสูตรได้กรอกข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์ในการรายงานการประเมินตนเองในตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ ฝากอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรทุกท่านเข้าไปดูการกรอกรายงานผลการประเมินในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ